ใช้สเต็มยาวๆ ถอดแหวนรองคอ ตัดซางให้สั้น ปั่นสบายไหม เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ โอเค อยู่กับผม Aun Tossawas อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของสเต็ม แหวนรองคอ แล้วก็การตัดซางตะเกียบนะครับ เพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับว่า ถ้าอยากจะให้จักรยานของเรามันดูเท่ ดูโปร ดูซิ่งแล้วเนี่ย จะต้องใช้สเต็มยาวๆตั้งแต่ 100 110 120 มิลลิเมตรอะไรแบบนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็แหวนรองคอเนี่ยเอาออกให้หมดเลย มันจะได้เตี้ยๆดูซิ่งๆ เวลาปั่นจะได้ก้มแบบเต็มที่เลย แผ่นหลังเนี่ยขนานไปกับพื้นเนี่ยแบบโปรเลย ส่วนซางที่เหลือที่มันยื่นขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเกะกะแล้วก็ดูไม่หล่อซะเลย ก็ต้องทำการตัดส่วนที่มันเกินขึ้นมาเนี่ยทิ้งไปซะ รถของเราก็จะดูเท่ดูซิ่งดูโปรแล้ว ทีเนี้ยผมก็มีคำถามตามมาครับว่า แล้วมันจะปั่นสบายไหม ก็ในเมื่ออยากรู้นะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ผมก็จัดการถอดแหวนรองคอออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปให้ร้านเนี่ยเขาตัดซางส่วนที่เหลือออกจนสั้นกุดเลย แล้วก็ไปหาซื้อสเต็มนะครับที่มันยาวๆนะครับ ประมาณ 110 มิลลิเมตรเนี่ยนะครับ มาใส่นะครับ ก็ปรากฏว่าปั่นได้ครับ แต่ไม่ได้รู้สึกสบายเลย ยิ่งถ้าปั่นเป็น ระยะทางไกลๆซะหน่อยเนี่ย ปวดหลังเลยนะครับ เพราะว่า องศาของมันนะครับ ทั้งก้มแล้วก็ทั้งเอื้อมไปข้างหน้ากว่าเดิมมากๆนะครับ ประกอบกับตอนนั้นนะครับ ก็ยังไม่มีความรู้เรื่องของการปรับความสูงหลักอานให้พอดีกับระยะ inseam หรือว่าช่วงความยาวของขาเราเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งทำให้เมื่อยหนักเข้าไปอีก เพราะตอนนั้นผมปรับความสูงมากเกินไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการปั่นแบบ ยื่นๆเหยียดขานะครับ ก้นก็จะโด่งๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ แฮนด์ต่ำๆสเต็มยาวๆ ต้องก้มลงไปเอื้อมจับแฮนด์แบบฝืนธรรมชาตินะครับ อยู่ตลอดเวลาเลยทุกครั้งที่ปั่นนะครับ ผลที่ตามมาก็คือมือชานะครับ ก้นชา จากการกดทับนานๆนะครับ เลือดมันก็ไม่สามารถที่จะ ไปเลี้ยง ส่วนที่มันถูกกดทับได้นะครับ ปวดหลังด้านล่าง นะครับ เพราะว่าต้องก้มนานๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้มารู้ทีหลังนะครับว่าถ้าเราไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวมาให้แข็งแรงอย่างเพียงพอเนี่ย การที่เราจะไป อยู่ในท่าปั่นที่ก้มต่ำ ลู่ลม มากๆนะครับ บนจักรยานเนี่ย แล้วก็มีการปั่นจักรยานที่นานๆเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยทรมานมากกว่ารู้สึกสบายนะครับ ผมก็เลยได้คำตอบนะครับว่าสำหรับตัวผม นะฮะ การปรับจักรยานแบบนี้เนี่ย โอเคข้อดีของมันก็คือเท่ดูเท่รถของเราเนี่ยมันจะดูเท่ดูโปรดูซิ่ง แต่ข้อเสียของมันนะครับสำหรับมือสมัครเล่นนะครับปั่นเล่นปั่นเที่ยวออกกำลังกายปั่นไปทำงานอย่างผมเนี่ย ก็คือมันทำให้ความรู้สึกสบายในการปั่นเนี่ยมันหายไปหมดเลย กลายเป็นความเจ็บปวดเมื่อยทรมานมาแทนที่นะครับผมก็เลยปรับจักรยานของผมทุกคันเนี่ย ให้ปั่นสบายไว้ก่อนนะครับสเต็มมันจะสั้นแล้วก็แหวนรองคอมันจะ เยอะซะหน่อยนะครับมีถึง4 เซน5 เซนเลยก็มีนะครับ พอเราปั่นได้สบายเนี่ยเราก็จะปั่นได้นานๆปั่นเป็นระยะทางไกลๆได้โดยไม่รู้สึกเจ็บปวดเมื่อยแล้ววันต่อๆไปเราก็จะรู้สึกอยากออกไปปั่นจักรยานอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรารู้สึกดีกับมันนั่นเองครับ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับผมก็ไปศึกษาข้อมูลอัปเดตมานะครับก็พบว่าในกลุ่มนักแข่งระดับโปรเองเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้เซ็ตรถให้ก้มเยอะแล้วก็ขี่ไม่ค่อยสบายเหมือนในอดีตแล้วนะครับเขามองเรื่องของท่าทางการปั่นที่สบายมากขึ้นในขณะที่เรื่องของการลู่ลมเนี่ยก็ยังทำได้ดีอยู่ ก็น่าจะเป็นการหาจุดที่สมดุลนะครับระหว่างความสบายในการปั่นกับความลู่ลมที่ต้องการนะครับ ก็คงจะไม่มีนักปั่นคนไหนนะครับอยากจะอยู่ในท่าทางที่ปั่นไม่สบายนานๆติดต่อกันหลายๆชั่วโมงในการแข่งขันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วท่าทางการปั่นที่ไม่สบายเนี่ยก็ส่งผลต่อการออกแรงปั่นโดยตรงเลยนะครับ ถ้าปั่นได้สบายนะครับเราก็สามารถออกแรงได้อย่างเต็มที่ ถ้าท่าทางการปั่นของเราเนี่ยมันไม่สบายก็อาจจะมีอาการปวดเมื่อยมารบกวนการปั่นทำให้ ออกแรงปั่นได้ไม่เต็มที่แล้วก็ไม่มีสมาธิกับการแข่งนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์กันแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเพื่อนๆคนไหนมีข้อเสนอแนะนำเพิ่มเติมนะครับหรือมีส่วนไหนที่ควร ปรับแก้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่เปิดมาดูคลิปของผมนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะครับว่าคลิปต่อไปผมจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมานำเสนอกันอีกคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมปั่นจักรยานให้มีความสุขกันทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ